โอเคครับ สวัสดีครับ แพงกว่าอีก สเต็ป5 2,500 บาท ชุดแรก สุดท้าย 1,800 บาทเนี่ยแพงสุดเลย อันนี้แพงสุดเลย ไม่ถึงแค่2ที 2,500ก็โอเคก็โอเคได้2,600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 
ฮัลโหล test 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 ฮัลโหล test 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 ยังไงสวัสดีครับ โทริซัตนะครับ วันนี้ จัดแพ็ค เก็บ นักเตะ World Legend นะครับ 2 ชิ้นไปเลย เอาเสียงซ้อนอีก ใหม่นะครับ ชุดตำนานเลยครับเขาเพิ่งค่อยให้มานะครับ ให้เปิดได้กี่ เกิดได้ปะ2ใบ ได้นะครับ เอ้า โอ้ย อุตส่าห์เติมมาเนี่ยกูจะเปิด2ใบอ่ะ อุ้ยไม่ให้กันเฉยเลยให้เปิดใบเดียว โอ้ย จะงกไปไหน ก็เปิดได้ใบเดียวครับท่านผู้ชม มาดูกันฮะมันจะได้อะไร ไป โอ้ เหี้ย โอ้ ตาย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  โอ้ ลาก่อนครับท่านผู้ชมโอ้ให้กูอย่างนี้ เอ้ย